ใครที่มีปัญหาสายตายาวนะครับอยากได้แว่นที่สามารถใส่ทั้งเดินได้นะครับใส่ขับรถได้แล้วก็อ่านหนังสือได้อยู่ในแว่นตระการผมแนะนำเป็นเลนส์สองชั้นรุ่นนี้เลยครับทรงกลมเท่ๆนะครับใส่แล้วมีความวินเทจสุดๆครับคุณผู้หญิงก็ได้คุณผู้ชายก็ใส่ได้เวลาเราใส่เข้าไปนะคือให้ความกระชับมากๆครับตัวกรอบของเขานะจะเป็นกรอบอะซิเตตเสริมด้วยแกนเหล็กครับผมให้ความแข็งแรงให้ความทนให้ความกระชับนะครับเน้นการใช้งานได้ยาวๆหน้ากลางก็ใส่ได้หน้ารูปไข่หน้ากลมก็ใส่ได้ครับรุ่นนี้ตอบโจทย์สำหรับทุกรูปหน้าเลยครับตัวกรอบมีให้เลือกหกสีด้วยนะมาพร้อมกับเลนส์สองชั้น multi-coat ครับเลนส์สองชั้นคืออะไรเลนส์สองชั้นคือเลนส์ที่สามารถใส่ขับรถส่วนบนเป็นส่วนมองไกลครับส่วนล่างนะจะเป็นส่วนอ่านหนังสือทั้งมองไกลขับรถได้ทั้งอ่านหนังสือได้อยู่ในแว่นตระกันโดยที่ไม่ต้องถอดแว่นเข้าออกเคลือบเลนส์ multi-coat ด้วยนะเป็น coat เขียวป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากแสงหน้าจอคอมจากแสงหน้าจอมือถือเลนส์ coat เขียวบอกเลยว่าให้ความคมชัดแล้วก็ใส่แล้วแบบไม่ติดสีเหลืองเลยครับแล้วก็เมื่อออกกลางแดดเลนส์ตอนนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนสี auto ให้ด้วยอยู่ในบ้านอยู่ในอาคารครับเลนส์จะเป็นสีใสปกติแต่ถ้าเจอแสงแดดเลนส์ตอนนี้จะมีการปรับเปลี่ยนสี auto เรียกว่าเลนส์เปลี่ยนสีอัตโนมัติครับเราไม่ต้องพกแว่นกันแดดครับใครที่ขับรถหรือว่าออกกลางแดดบ่อยๆนะครับตาแพ้แสงบ้างแสบตาบ้างนะครับแนะนำเป็นเลนส์ auto ตอนนี้ซื้อตัวเดียวได้ครบได้จบครับแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้นะครับใส่กลางวันก็ได้ใส่กลางคืนก็ได้ครับถ้าใส่กลางคืนจะช่วยตัดแสงไฟลดจากแสงจ้าจ้าเขาจะช่วยดับแสงจะช่วยตัดแสงลดอาการแสงจ้าได้ด้วยนะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะเมื่อเริ่มอายุ สี่สิบ ปีหรือว่า สี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับมองไกลของเรานะครับขับรถยังชัดเจนอยู่แต่มีปัญหาระยะใกล้นะครับอ่านหนังสือไม่ชัดเล่นโทรศัพท์ไม่ชัดนะครับคุณลูกค้าสามารถแจ้งอายุด้านล่างได้เลยครับหรือว่าพิมพ์คำว่าสนใจด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินจะเข้าไปเช็คค่าสายตาคร่าวๆให้นะครับรับรองได้ไปนะครับใส่อ่านหนังสือใส่เล่นโทรศัพท์ชัดเจนกว่าตาเปล่าแน่นอนครับผมแล้วก็ร้านแว่นตาคุณหนุ่มออนไลน์นะครับมีร้านให้ใช้บริการกันด้วยนะคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาเลือกกรอบเลือกเลนส์วัดค่าสายตาที่ร้านประกอบแว่นแล้วก็รอรับได้เลยครับผมแต่ถ้าเราไม่สะดวกมาหน้าร้านคุณลูกค้าครับสามารถกดสั่งซื้อในตะกร้าด้านล่างได้นะครับผมแปะตะกร้าไว้ให้ด้านล่างนะครับราคาปกติราคา สามถึงสี่ พันคุณลูกค้า สามพัน กว่าบาทเกือบ สี่พัน เลยนะวันนี้จัดโปรเหลือเพียงแค่เลนส์สองชั้นเปลี่ยนสี auto ครับเหลือเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็มีกล่องมีผ้าให้ด้วยนะครับแถมกล่องแถมผ้าครบชุดนะครับราคานี้บอกเลยว่าเกินคุ้มรีบๆกดสั่งซื้อนะครับราคานี้มีจำนวนจำกัดนะเพราะเป็นราคาโปรสุดๆจริงๆรับรองได้ความเท่แน่นอนได้ความแบบใส่สบายแน่นอนครับ